<laughs> ผ่านนี่เจ้าของเห็นแล้วเจ้าของควายเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> เบิ่งทั้งต้นขามบ่ปาก
บ่ปาก
<laughs>
บ่ปากบ่ไอ้นี่พอเห็นแล้วเนี่ย บ่รูปหน้าควายเด้
เออ
โอ้อีหล่าเอ้ยเฮ็ดดีให้เนาะโอ้อีหล่าเอ้ยบอกลูกหัวควาย อีหล่าเอ้ย โอ้ว่าซั่น
ตี 5กว่าๆต้องมาให้ถึงโรงเรียน ด้วยความภาคเพียรต้องไปให้ทันเวลา ไม่เคยมาสายทำไปด้วยใจศรัทธา เด็กๆหลายคนคอยท่า รอมากับรถโรงเรียน วันจันทร์ถึงศุกร์ ครูทุกคนรู้ดี ว่าเวรวันนี้ เวรใครอย่าได้ลืมเลือน รีบขึ้นมา แล้วไปกับรถโรงเรียน คุณครูจะได้คอยเตือน เมื่อเห็นนักเรียนเล่นกัน เพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัย หัวใจพร้อมทุกเวลา ไม่ได้ด่ามา คิดเสียว่าเขาคือลูกหลาน คิดเสียว่าเขาคือลูกหลาน เด็กประถมมัธยม เด็กอนุบาล คงอีกไม่นาน เขาเหล่านั้นต้องไปจากเรา 6 โมงกว่าๆกลับมาถึงบ้านตอนเย็น ไม่เคยเที่ยวเล่น กลับใครหรือไปมึนเมา ขับรถโรงเรียนภาระใหญ่ฝากไว้ที่เรา ไม่อยากเป็นข่าว เหมือนเรื่องราวเคยได้ยินมา ท่านได้คล่องเขาก็แต่งแล้ว
โอ้เพลงนี้แหม
เพลงนี้เกี่ยวกับโรงเรียน
เกี่ยวกับโรงเรียน
กับนักเรียนนำ
กับนักเรียนกับครูผู้ไปรับนักเรียน
ผู้มาเรียนนำ
เพลงนี้แรงบันดาลใจในการประพันธ์ก็คือ
อาชีพผมนี่แหละครับ
<laughs> โอ้เพิ่นแต่งใส่เจ้าของ
แต่งใส่เจ้าของเลยพ่อ
อาชีพเจ้าของแต่งมาเป็นเพลง
แม่น
เพิ่นเป็นครูรับนักเรียน
เป็นครูรับนักเรียน
เอ้ยเป็นผลงานประพันธ์ของอาจารย์ชัยศิลป์นะหัวทุ่งคำให้พี่น้อง
เขาเรียกว่าแอบ
แอบยังพอ
แอบของชาติ
แอบของชาตินี่
พิมพ์มาแล้ว
โอ้
แบบของชาติ
อุ้ยมาใส่คำโบราณแห้งแท้
เมื่อกี้เขาจะเกินแอบนี่ แอบหมากแอบพูด บ่ว่าพิมพ์เลย
บ่ว่าพิมพ์ คือแอบใส่หมาก
ใส่หมากใส่ผู้
แอบใส่ผู้แอบใส่เงินอธิบายเนี่ยพอ
พิมพ์เนี่ยก็เจ้าจีไปแกะ
ผู้เกิดว่าท่าน
ไปแกะเป็นร่องแอบนี่เป็นเปรๆดอก
ครับเป็นแปร
พิมพ์เหมือนกันพิมพ์ก็ต้องที่พิมพ์มันเป็นรูปกนกที่รูปพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นพิมพ์แบบเป็นแอบ
ครับ
เอาปูนมาใส่ปั๊บลาดปั๊บพิมพ์
ครับ
พิมพ์ไปคือผู้นั้น
คือภาษาอีสานเอิ้นแอบ
แอบ
สมัยโบราณเลย
โบราณแต่ว่าก็ถึงเมื่อมาพ่อพิมพ์แม่พิมพ์
มือว่าพ่อพิมพ์แม่พิมพ์
สิเว้าเรื่องนึงให้ฟัง
ครับ
ครูมาใหม่มาจากกรุงเทพ เพิ่นมาใหม่เด้มาหัวก็มาสอนในภาคอีสานเนี่ยสอนโรงเรียนนี่ละ บัดนี้เพิ่นก็จังมื้อนี้ฝนตกเนาะ
ครับ
มองจอดรถมันก็ไปเปียกเลยมันเป็นเดินดินเนาะบางนั้นน่ะอันเพิ่นกำลังถอยรถไปเพิ่นเลยถามพันโลงผู้นึงอยู่หั่นละถามว่าลุงจอดได้ไหมเนี่ยพันโลงเพิ่นก็ด้วยความหวังดีเนาะมันดินเปียกๆอยู่เนาะเว้าไทยใส่คู่ซั่นล่ะไม่ได้หรอกคุณครูยังไม่ได้หรอกคุณครูดินมันยังไม่กล้ามปะนะ
<laughs> อุ้ย
พอจะซักกันแล้วเนาะดินมันยังไม่กล้ามมันเอาปาดโอ้ย
คนสิเว้าไทยอ่ะ
คนสิเว้าไทยเนาะดินมันยังบ่ทันได้แห้งทันได้กล้ามเนาะเอา
ผู้มาใหม่มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพคู่งงเลยนะ
อะไรว่ากล้าม
อะไรคือกล้าม
ปูหรือเปล่าปูหรือเปล่าคนนี้กล้ามปูนนะ
โอ้อันนี้เป็นความนะฮะของคนอีสานเฮา
คนอีสานเฮา
คือย่านสื่อสารบ่เข้าใจ
ย่านรถล้ม
อย่ารถล้มก็ฟังดี
ก็ฟังดี
แต่ว่าพูดนั่นเขาจะว่าคำว่ากล้ามต้องกล้ามปูอย่างเดียว
หรือไม่ก็เสื้อกล้าม
ก็เสื้อกล้ามสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับพ่อซุปเปอร์ยาวเด้อเนี่ย
ครับผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีมื้อนี้พร้อมด้วยอาจารย์ชัยศิลป์เนาทุงคำให้พ่อพี่น้องมื้อนี้ในรายการ
มุมเมาม่วน
ทางช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ ชาแนล
นั่น
ห่างหายไปโดนครับกับรายการมุมเมามวนเพราะว่าด้วยภารกิจงานการแสดง
การแสดง
หลักคิวงานบ่ตรงกัน
งาน
พอลูกก็เลยบ่ได้มาร่วมกัน
เพราะว่างานนี่มันแบบบ่คือกันคือเก่าผู้พ่อนี่ก็ไปหาวัดว่าอาราม
ครับโอ้ไปวัดไปว่า
ไปวัดไปว่าอย่างนั้นแหละวัดว่าอยู่บ่ได้เศร้า
ฟังเทศน์ฟังธรรมไปจังหันจังเพี้ยน
บ่แม่น
ไปยังกัน
ปันหน้าลูก
ปันหน้าลูกจะได้เลย
วัดแล้วก็ว่าผู้นี้จังว่าผู้นี้จังว่า <laughs> วันหนึ่งว่ามึงกับขางละ3 ว่ามึง2 ว่าเด้อ เลยว่าไปวัดไปว่า
โอ้ได้ว่าไปว่าไปว่า
เป็นสั้นเนี่ย
โอ้นั่นแหละครับผมพี่น้องนี่คือมุมเม้าม่วนมาพอพี่พอน้องเป็นประจำ แม่นบ่มีคลิปไม่ลงกะให้ขึ้นไปเบิ่งคลิปเก่าเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าคลิปช็อตเฮาก็ลงเป็นประจำเนาะนะครับกับคำฝนมีดคำคมคำคำของคุณปอซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์อาจารย์ชัยศิลป์แน่สลับสับเปลี่ยนกันไปตามเวลาที่เฮาสิมาโฮมตัวกันได้ มอบรอยยิ้มมอบความสุขมอบเสียงหัวเราะให้กับพี่กับน้องคือเก่ามาถามข่าวถามข่าวกัน ทาง บ้านพี่น้องเฮาทางผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ฝนตกบ่เนาะทางคุณนะครับทางบ้านนี่พอซุปเปอร์ยาวฝนตกบ่พอ
มีบ่ฝนขึ้นไหม ถามไม่นอนไม่แน่เว้ย
โอ้ยเนาะ
ว่าทางนี้ไปใส่พ่อ ว่าไปใส่เที่ยละพอนั่งนี่หลายปีแล้ว โอ้ยไปเคลื่อนที่ยังเที่ยพะนะ โอ้ยถอพี่ปอดได้ไหมแม่ สภาพตัวเนี่ยควมเนี่ยพอ มันควมได้เที่ยวเลยเดี๋ยวรถมาหนีพะนะ คือกันนี่ล่ะ
เออ
บ่ตัดนะ
บ่ตัด
บ่ตัดปัญญาคนเกิน
ครับเออ
บ่ตัดปัญญาคนนี่ก็บ่มีความเว้า
เบิดคำเว้าเบิดคำสิไป
ดังนั้นการเว้าการจาของเฮาก็โอ้ บางคำก็ถูกบางคำมันก็บ่ถูก
ครับ เว้าเลียงฝนตะกี้เว้าเลียงความอุดมสมบูรณ์แต่สมัยตะกี้ฟังได้พอแต่สมัยเจ้าเป็นบ่าว
เจ้าเป็นบ่าวนี่ฝนได้กี่ตกลงมานี่ปลาแหวกมาได้ ปลาเข็งนี่แหวกมานำฝนได้
แหวกมานำฝนหมายถึงว่ามานำดินหรือมานำฟ้า
มานำกลางฟ้าเลยเพราะว่ามันนี่ตัวเม็ดฝนที่ที่ซ้ำใด เมื่อมานี่มันเป็นก้อนฝนมาเลยเด้
ครับ
สมัยพออายุพอประมาณ12 ปี ตอนนั้นอยู่นั่นปูงาก็ยังมดเนี่ยมาเป็นน้ำพอก็ เพิ่งได้ลูกผู้ชายผู้เดียวเท่านี้แหละก็เลยมาฝนตกฟาดมาปุ้ยมืดตึ๊บไปเห็นดินเห็นดอนเลย งาไม่งาอะไรก็มืดตึ๊บไปเลยนี่
มืดเลย
มืดตึ้มไปเลย
ลมบลืมบึมบัมมีบ่
ลมปั่นวืดวัดวัดแหละแต่ว่าบ่แห้งแต่ว่าฝนนี่มันแห้งแห้ง
ฝนแห้งครับ
ก็ต้องโดนยินเสียงตกเป้งเล่งข้างหลังคา
ข้างหลังคา
ปลาเข็งไว้
ปลาเข็งเนี่ย
ตกลงมาเสร็จนอกสั้นนะครับนี่หรอ
ปลา
มันแหวกฝนมาเลยแล้ว
เออ
ฝนเม็ดที่อ่ะ
ฝนเม็ดที่
ตกเสร็จแล้วก็เป้งปังเป้งปัง
บ่แม่นคนโยนขึ้นหลังคา
บ่เห็นบ่ประเทศจีนเขายังบอกว่าเนี่ยประเทศจีน ปลาตกอยู่ในกลางตลาดอ่ะ
โอ้
ฝนมันมากสักนี่เลยเด้ฝนมัน
สมัยตะกี้
อันพ่อก็เลยว่าเสียว่าประเทศจีนเห็นปีไก่เนาะเมื่อเห็นออกของโทรทัศน์มาเป็นของจริง เพราะว่าในกี่บ้านเฮานี่ ปลานี่คนก็บ่กินหลายปลามันหลายมีปลาหลายชนิดปลาเข็งนี่เป็นปลาที่แหวกฝนได้
ครับ
ตัวอื่นแหวกบ่ได้เด้
โอ้
ปลาเข็งแล้วก็ปลาขี้เดือดปลาเนี่ยมันแปรนี่มากมันฝนได้
มันว่า
ปลารดก็มาได้
ตะกี้มันอุดมสมบูรณ์เนาะมันนี่มันเว้าเรื่องเห็ดมันเตะเห็ดระวังเนี่ย
เห็ดนี่เห็ดนี่บ่ก็บ่เถอะ ย่างไปนอกโคกนี่ งัวกินหญ้าบ่ได้
เห็ดนะ
ค่าเห็ด
ปาด
ได้เอาได้หาย้อนเอากินดอกเห็ด
ได้แบกเห็ดออกแล้วกัน
ลองเห็ดจะกินยาได้
ปืดปานนั่นติ
เรื่องจริงเลยนี่
มุนมันเตะเห็ดได้บัดน่ะ
บ้านเนี่ยบ้านดอกจะเตะมันดอกเงี้ยบ้านหัวเตะแค่ละงูกันเนี่ยเตะ
เตะทิมเลย
เตะเป็นคักไปเตะเห็ดยังว่าเนี่ยเตะเห็ดแข่งกันเนาะเป็นละงูเนาะ
สมัยตะกี้
ห่วย ดอกจุ่มพ่องะยังเอาผู้พี่เลี้ยงเอากันดอกบานเตะเล่น
เตะเล่นเลย
ย่างเตะเล่น
เลือกเอาแต่ดอกงาม
เอาตรงงาม เห็ดตะไคร้นี่อยู่น้ำพ่นนี่ เขียวเหลืองเอาพ่นเดียวเลยได้เป็นตาเป็นหาพ่นเอาดอกเขียวๆดอกผู้เอาดอกบานๆบ่เลย มันเนี่ยจี้บ่ได้ ดอกนี่ไม่ดอกจุ่มเอาไม่เสียบน้อยเอาลาดขางไฟแต่มาจำเกียร์กินเท่านั้น
คำว่ามุนคือเตะเห็ดก็เลยมาจาก
คักปันเตะเห็ดได้มาจากพุ่นละมา
แสดงว่าเตะอีหลีตัวเนี่ยเตะอีหลี
เตะอีหลีเตะเห็ดดีๆมันเถอะ ว่าเพื่อนเห็ดนะเนาะเห็ดเผิงก็บ่กินเห็ดนี่บ่กินกินแต่เห็ดตะไคร้อย่างเดียวก็เห็ดละโงก กับเห็ดปวกสามอย่าง
เท่านั้น
จากนั้นเขาบ่สนเห็ด
บ่สนเลย
บ่สน
พวกเห็ดดินเห็ดข่าเห็ดน้ำมงน้ำหมากนี่บ่ต้องเลย
ว่าเพื่อนนั่นเห็ดละโงกกันเนี่ยเห็ดโอกเหลืองเนี่ย
ครับ
คันแท้พอปานนี้ไหมเนาะเลี้ยวไปเลี้ยงไอ้ไฮเตียงมาแท้
เถิงกันแท้นะ
คันแท้นะนี่ บ่เอา
บ่เอา
บ่เอาเลย มันหลายแห่งปานนั้นล่ะ มันดอกกระเจียวดอกอันนี้ยกกันแท้เลี้ยวไปโอ้ยแดงใจไว้เป็นรูดไปเลย
บ่กินได้เตีย
บ่อยมันกินนี่มันกินบ่หมดเนาะ ฮวกนี่เอาหวิงรองกันเนี่ยได้ทีละคุ
ป๊า
ฮวกกบเนี่ยฮวกกบฮวกเขจนานี่บ่ฮวกอื่นบ่กินนะกินแต่ฮวกเขจนาเพราะว่ามันไม่มีขี้ฮวกกบมันได้ใส่ขี้อยู่ฮวกเขจนาบ่ได้ใส่ขี้เด้
ฮวกเขจนาเขียนะ
หางกันดำเงาๆแน่นติ๊ก หมกแซ่บเสียบฮวกเขจนา เดี๋ยวนี้เขจนาหายแล้ว
หายแล้ว
ตะกี้
เดี๋ยวนี้หมวกก็บ่มี
6 เดือน 5ฟ้า 6ฟ้าลงได้ไหมนี่ ขวยแก่เดียว ได้เป็นของ
ขวยเขจนา
ขวยเขจนา
ผมเป็นเด็กน้อยผมก็เคยได้ขวยอยู่อาจารย์เคยได้ขวยบ่
ขวยแก่เดียว
บ่เคย แต่ฮู้จัก
อยู่นำขี้ดินทราย มันสิเป็นแก่ไฮ่นา น้ำไหล น้ำไหลลงมาก็
ท่อน
เป็นทรายอันฮ้อนอยู่หั่น ห้อมอยู่หั่น ไปเสียมโศก เสียมขวย สับดังเอ๊ะ ผมเคยได้ขวยอยู่
นั่นล่ะ
แซ่บมัน แต่ว่าหากเป็นตะลุต้นเหลือต้น
นั่นล่ะ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เว้าเรื่องนี้ก็คันเว้าแต่ตัว เว้าเรื่องฮวก บีบแปะเนี่ย
ฮวกนี่เนาะ เป็นตาบาปคือฆ่าฮวก
เป็นตาบาปที่เลย
ใส่ขี้เขาเปาะนี่แหม บีบออกนี่แหม ตัดๆๆๆ นี่ โอ้ย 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 ตะกี้พ่อเคยใส่เขียดอีโมกป่นสู่น้องกิน
ครับ
ตัวเงี้ยว่าออกมือเขาเรียกขี้โพงโปะนี่ โอ้ย มาวัดซุมื้อนี่ พ่ออยากบวช 14 เทื่อพุ้น ได้สิหมดบุญ ได้สิหมดกรรม
บวชหน่อยก็ว่า
บ่ เขียดแม่แค่กับขี้โพงเขา ใส่ขี้เขียดป่นในลานี่แหม
ครับ
มือโป้นี่นึกไปใส่แม่
อุ้ย ก็
แตกโป๊ะเลย โอ้ย ออกจากมือเลย
กับเพิ่นเกิดมาเป็นแนวกินเฮา
โอ้ย แม่เฮากินเผา ว่ากินเฮาแม่ เฮากินเขา
อันคำว่าเพิ่นเกิดมาเป็นแนวกินเฮานี่ว่าเอาเองติ
ว่าเอาเอง
เขาจักเขาอยากให้เขากินหรือว่า
โอ้ย เขาย้านสิหนีตาย เขาหนีบ่ได้ซื่อๆ เพราะว่าหักขาเขาแล้ว
โอ้ย ขออนุญาตครับ ขออนุญาตหัวพี่น้อง
นี่ล่ะ
คนนี่เป็นตาซังตัวละเนาะ
เป็นตาซังคนนี่เด้อ คนนี่จากวันอื่นเนี่ย สัตว์โลก เขาซังที่สุด ช้างก็ซังเฮา ทุกชนิดซังคนหมด เขาว่าคนนี่เป็นสัตว์ที่บังเบียดสัตว์ในโลก ทุกชนิด
คนเนี่ย
คนนี่
เป็นผู้สร้างแล้วก็เป็นผู้ทำลาย
ทำลายทุกชนิด แล้วก็ผู้ประเสริฐกว่าทุกชนิดอีก
เอาเปรียบเขาสู่แนว
ทำในสู่แนว เดี๋ยวนี้ทำในสู่แนว จังว่าเขาจะแบกโลกนี้ไปอยู่ตั้งแต่เว้นตัว
เฮ็ดสู่แนวเดียว
เขาซังคน เอ้า เว้าเรื่องคนบัดนี้ มันมีแฟนคลับเขาขอเข้ามา
ว่า
ว่าซุปเปอร์ยาวเว้านิทานเรื่องนั้นสู่ฟังอีกแน่ อันจอบควายอยู่เทิงต้นขามแหม
โอ้
อันคนไปหลอย คนไปหลอนควายเห็นไหม ไปหลอยควายเห็นไหม
อีควายแม่ ควายแม่ แม่งามงาม บ้านนี้แม่ม่าน ควายม่านมันก็อันนั้นใหญ่เนาะ
ครับ
เป็นแบบอ้ายนี่มาซั่น อ้ายนี่เป็นคนขี้เลียดหนาสาโหดมาเสบุ แต่อ้ายนี่ก็เอาบัวแล้วก็ไปพุ่น
เจ้าของควาย
ขึ้นต้นกกขามพุ่น
มาล่ามควายไปแล้ว
ยามมันบักขามสิสุก มันกำลัง เขากำลังเลี้ยงกล้วย
ครับ
บักขามเหือมก็สิเลยไปหาเก่าบักขามเหือมสิมาบายเขา แล้วก็บ่ปากก่อนเนาะ
ขึ้นเทิงต้นขามหมดแล้วติ
อ้ายนี่มาได้ไสบุ มาก็มาทำบ่ดีควายแม่นั่นล่ะ มันก็ยืนอยู่แล้วก็งับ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 ไป ผ่านนี่เจ้าของเห็นแล้ว เจ้าของควายเห็นแล้ว เห็นแล้ว
เบิ่งเทิงต้นขามบ่ปาก
บ่ปาก บ่ปาก บ่ไอ้นี่พอเห็นแล้วเนี่ย บ่ลูบหน้าควายเด้ โอ้ อีหล่าเอ้ย เฮ็ดดีให้นะ โอ้ อีหล่าเอ้ย บอกลูบหัวควาย อีหล่าเอ้ย โอ้ ว่าซั่น มางวดนี้ว่างอยู่ ว่างอยู่ งวดหน้าอ้ายได้ซื้อหมากกะแลงมาฝากหลานเด้อ ฝากเด้อ อ้ายได้ยิน
เจ้าของควาย
อย่าตั๋วควายข่อยเด้อ หมากกะแลงนั่น ซื้อเป็นซื้อ เปียแลนขมกระแท ไปแต่ไว้ไว้ ผมอยากอายแฮงว่าเถอะ ลิๆๆ ผมว่ะ ผมกระแทกไว้ไว้ไว้ เดี๋ยวไปถึงแตกเงาเห็นหน้าแห้งแล้ว หน้าเขาเลี้ยงไปแห้งแล้ว แล่นหนีอยู่เว้ย แล่นหนีก็บ่มเนี่ย
โทษเข้ามา
เขาเบิ่งบ่แห้งแล้ว อันนี้ที่ท่านจะเรียนจริงเนี่ย คนโบราณนะ นี่เป็นเรื่องจริง คนมันกิเลสตัณหาหลายเนาะ
มันมีซื่อบ่ บักกระทำชำเราควาย
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เรียกว่าบักกองซิมัน ตายแล้ว ตายแล้ว ว่าไม่คือไม่ อันนี้ถ้าพ่อเป็นบ่าวคนนี้นี่
เจ้าของควายเลย เจ้าของควายเลย
เจ้าของก็ตายหมดแล้ว บ่เหลือแล้ว
โอ้ย ฟังยามใดก็หัวยามนั้นล่ะพี่น้อง ฟังอีกก็หัวอีก จัดให้เราเด้อ
บ่ อันนี้แม่นอันนั้น เรื่องควาย เรื่องควายมันก็เลี้ยงเนี่ยมันก็เป็นตาเว้าเนาะ ออกเขาก็บ่จะเว้าปานใดเด้ ออกรายการนี่ มันสิเป็น
บ่
มันสิเป็นสิบแลสิบงาบหมดเด้
อย่าตั๋วควายข่อยเด้อ
เด้ลูกหนูควาย โอ้ย หลาน โอ้ย ดีเนาะ หลาน โอ้ย อันนี้ งวดนี้อ้ายบ่ได้หยังมาฝากเด้อ ขอนำไปสักก่อน งวดหน้าอ้ายซื้อหมากกะแลงมาฝากเด้อ อ้ายนั่น อ้ายนี่เบิ่งคักเลยเจ้าของควาย เปี้ยเพิ่นเบิ่งไง อย่าตั๋วควายข่อยเด้อ หมากกะแลงนั่น ซื้อเป็นซื้อเด้อ โอ้
แล่นที่ไหนก็แล่น แล่น
ขาเพิ่น ผมก็แท้ ไวบ่ซั่น ไว ไว ผมลิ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  ผมปิว ไทยใน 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 เนี่ยพวกมันแท้ อันนี้บ่ หมดเวลาพอดี
โอ้
เวลาหมดพอดี
เอาพี่น้องว่า ไว ไว ไว
ขอให้ท่านมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อครับ มื้อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์ พร้อมด้วยอาจารย์ชัยศิลป์ เอาตุงคำให้
ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ